เราเริ่มสงสัยว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะทักมาขอเป็นเพื่อน แล้วก็ประมาณว่ารู้จักพี่รู้จักกับคนนี้ไหมเราก็บอกว่าเป็นแฟนเรา
ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาจะเอาเอาแฟนเก่าเขาอะมาปรึกษาเราเรื่องแฟนเขาทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ คือมาเป็นเชิงปรึกษาปัญหากับหนิง
ใช่ทั้งทั้งที่เขาคุยกับแฟนอยู่แล้วแต่
ค่ะ
อืม
เราไม่รู้เลย
แค่สงสัยก็ใช่แล้ว
เมื่อก่อนคบกับแฟนแต่
อืม
ค่ะ
อยู่คนละจังหวัด
อืม
หนิงอยู่อยุธยาแฟนเขาจะอยู่สมุทรสาครใช่ไหมคะเสาร์อาทิตย์ก็
ค่ะ
ค่ะ
จะมาเจอกันสักครั้งหนึ่งไปเที่ยวกันกินข้าวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เราเริ่มสงสัยว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะทักมาขอเป็นเพื่อนแล้วก็ประมาณว่ารู้จักพี่รู้จักกับคนนี้ไหมเราก็บอกว่าเป็นแฟนเรา
ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาจะเอาเอาแฟนเก่าเขาอะมาปรึกษาเราเรื่องแฟนเขาทุกอย่างเลยค่ะเรื่องแฟนเขาชีวิตประจำวันเขาแต่ตอนนั้นเขายังไม่บอกนะคะว่าเขาคุยกับแฟนเราอยู่
อืม อ๋อ คือมาเป็นเชิงปรึกษาปัญหากับหนิง
ใช่ใช่แต่เขามีแฟนเก่าของเขาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ๆ
อืม
ที่คาคาราคาซังกันอยู่
อืม
อ๋อแล้วเขาก็เลยมาปรึกษากับเราเรื่องแฟนเขาอีกคนหนึ่ง
และทีเนี้ย ใช่ใช่ทั้ง
อือฮึ
ค่ะ
ทั้งที่เขาคุยกับแฟนอยู่แล้วแต่เราไม่รู้เลย
อืม ค่ะ สมัย
อ๋อ
เราไม่รู้เลยว่าเขาคุยกัน
นี้เนาะ อา
อยู่ ๆ ก็สร้างพล็อตขึ้นมา อะ มาปรึกษาเสียหน่อย
อา
ใช่ใช่
แล้วเรามารู้ความจริงจากไหนอะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรหรือ?
เขาลงรูปโปรไฟล์ในคอมพิวเตอร์ทำงานของเขาอะค่ะ
ค่ะ
หน้าจอคอมพิวเตอร์เขาจะมีรูปผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อที่เราเป็นคนซื้อให้
อืม
อ้าว
แล้วเอาไปตั้งเป็นรูปหน้าจอคอมพิวเตอร์ถ่ายรูปลงเฟซ
โอ้โฮ เขาดูตั้งใจมาก
ในท่ากอดคอ
อา
ในท่ากอดคอ
ค่ะ
ค่ะแต่ไม่เห็นหน้านะคะเห็นแต่เสื้อกับมือที่กอดคอ
อื้อฮือ
อ้าวแล้วเขายังคบกับแฟนคนเก่าเขาจริงหรือเปล่าคะ
กัน
เพราะถ้าไม่งั้นเขาจะกล้า ทำไมเขาถึงกล้า
เขาเขาเหมือนเขาจะเลิกกับคนเก่าค่ะแล้วมาคบกับแฟนหนู
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งภาพกอดคอนั้นเราเห็นนิดหนึ่ง เราก็พอจำได้
ใช่ จำได้เพราะเสื้อตัวนั้นซื้อให้
อ๋อกลายเป็น
อื
ไปเดินห้างด้วย
เราซื้อ
ม
กันใช่ไปเดินห้างด้วยกันแล้วเป็นคนซื้อให้เองกับมือ
อืม
เออ ก็แสบนะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพอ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 เรารู้เราก็ถามแฟนเราเขาบอกว่าไม่มีอะไรแฟนเราบอกไม่มีอะไร
คำคลาสสิก
อ้าวไม่มีอะไรยังไงเราไปกอดคอกับผู้หญิง
เหมือนเหมือน เขาบอกเขาไปผู้ชายปฏิเสธว่าไม่ใช่แต่ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงยอมรับว่าผู้ชายไปหา
เอาใครยอมรับก่อนใคร
อืม
คนหนึ่งยังปฏิเสธอยู่เลย
ผู้หญิงยอมรับผู้หญิงยอมรับ
อืม
อ๋อยอมรับกับเราก่อน
ผู้ชายปฏิเสธ
อืม
ใช่เราบอกว่าหนิงบอกว่าถ้าเกิดอยากได้กันก็ไปหากันไปคุยกันแล้วหนิงหนิงจะไม่เอาละ
ค่ะ ๆ
หนิงก็จะเลิกแต่ผู้ชายก็ไม่ยอมเลิกเสาร์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแฟนอะมารับไปเที่ยวหัวหิน
ค่ะแล้ว
ไปนอนค้างคืนกันนะคะแล้วผู้หญิงอะเอา
ค่ะ
Facebook ปลอมมาค่ะทักแชทมาด่าว่าอยากเขาอยากได้เขาคืนมากเหรอเขาไม่ยอมรับนะคะว่าไปเที่ยวกับหนิงเขาบอกทางนู้นอะว่าไม่ยอมรับว่าไปเที่ยวกับหนิง
อืม อือฮึ อ้าว
อืม
ความความที่เขาอยากได้ผู้ชายคนนี้มากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ ก็ดูตั้งหน้าตั้งตาอยู่แล้วล่ะ
ใช่แล้วก็เขาก็เหมือนเหมือนกับว่าอยากทำทุกอย่างอะที่จะเอาผู้ชายคนนี้ไปหนูว่าบอกเลิกเขาไปแล้วแต่ผู้ชายไม่ยอมเลิกยังไงก็ไม่เลิก
ไม่ไม่ยอมเลิกกับ
ไม่เอาไม่เลิก
ไม่ยอมเลิกกับหนิง แล้วเขา
ใช
แล้วเขามีวิธีจัดการยังไงกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนั้นไหมล่ะคะ?
่ ก็ผู้หญิงก็ย้ายไปอยู่บ้านเขาเขาก็ปฏิเสธอะไรไม่ได้แล้วอะ
เดี๋ยว
หนิงก็
<chuckles>
น้องมี
เคยเลิก
มีคนอยากมาอยู่บ้านหนิง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนิง
อย่างเงี้ย <chuckles>
มันมีอะไรหลายอย่างมากเลยเนาะที่พี่ว่ามันเป็นเรื่องไม่
ค่ะ
ใช่
จริง เช่น หนิง ร บอกเลิกเขาไปแล้วค่ะ แต่เขาไม่ยอมเลิก การขอบอกเลิกไม่จำเป็นต้องได้รับการอนุมัติค่ะหนิง
ใช่
จะเลิกก็คือจะเลิก
หนิงหนิงหนีเลยค่ะหนิงเลิกเลยหนิงไม่เอาเลยไม่ติดต่อบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกเบอร์โทร
เออ ค่ะ
อืม
เขามาหาที่ทำงานขับรถตู้มามารอที่บริษัทอะค่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงทางนู้นน่ะรู้แล้วก็มาว่าหนูบอกว่าทำไมถึงให้ผู้ชายไปหาเอ้าหนูไม่ได้ให้เขามาเขามาหาหนูเองเขาไปรับหนูที่สนามบิน
และ ไม่ใช่หนิง แต่ปัญหาคือเป็นพี่ พี่จะไม่ไปเถียงกับผู้หญิงคนนั้น แต่พี่จะงงผู้ชายว่า อุตส่าห์เอาขับรถตู้มารอ ผู้ชายช่วยเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นหน่อย
ใช่
เลิกให้ผู้หญิงคนนั้นมาด่าฉันยังไง
ใช่หนูอะ
เอาวิธีการแก้ปัญหาของเธอคืออะไร ไม่ต้องมานั่งขับรถตู้มารอเพื่อจะมาวัดใจ ตรงนั้นเนี่ยเบาไปเลยค่ะ แล้วเธอทำให้ผู้หญิงคนนั้นมาทำให้ฉันไม่มีความสุขได้ยังไง
ตอนตอน ค่ะ
พี่เลยรู้สึกว่าผู้ชายดูเหมือนกับแก้ปัญหาโดยงง
ใช่
ๆ และ
ไม่หรอก แกล้งงงมากกว่า
ผู้ชายเขาเหมือนเหมือนผู้ชายเขาเก็บไว้หลายคนพี่หนูคิดดูแล้วนะหนูคิดดูแล้วนะผู้ชายจะเก็บไว้ทุกคนเพราะว่าหนึ่งคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราไม่ได้ใช้ชีวิตประจำวันด้วยกัน
อ้าว
ไม่เกี่ยว ไม่
เราแค่เจอกันเสาร์อาทิตย์
แล้วไงอะ แล้วต้องมีวันธรรมดาแฟนคนหนึ่งเสาร์อาทิตย์แฟนค่นหนึ่ง
ใช
วันนักขัตฤกษ์แฟน
ใช่ใช่ใช่
แล้วจริง ๆณตอนนี้คือหนิงเลิกกับเขาเด็ดขาดยังคะ?
อีกวันหนึ่ง
เลิกขาดแล้วค่ะเพราะว่ามันหลายหลายเรื่องที่ว่าเขาผู้หญิงอ่ะเขาไม่ยอมเขาตามราวีแหละพี่เขาตามราวีตามผู้หญิงหน้าที่การงานดีด้วยนะพี่เป็นข้าราชการ
เออ ประหลาดดีเนาะ
พี่แค่งงว่า แล้วคนกลาง
เอาความ
คนกลางดูแลเรายังไง ยอมให้คนคนหนึ่งราวีตลอดเลยอะค่ะ
ก็บอกเขานะคะก็บอกเขาเขาก็ไปตักตักตักเตือนบอกไม่ให้ยุ่งไม่ให้ผู้หญิงอ่ะมามาว่าทางนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ตัดขาดเขาเลย
ค่ะ เห็นเปล่า ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกว่า
ค่ะเขา
ผู้ชายทำแค่เนี้ย ก็ไปตักเตือนแล้วไงหรือแบบก็เขาย้ายไปอยู่บ้านเฉยเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่เขาบอกแล้ว
<chuckles> ดูแบบ
ใช่ใช่ผู้ชายเขาก็กักแหละหนูก็หนูก็เลยเลิกเขาขาด่
ใช
ไม่เคยติดต่อไม่เคยอะไรกันเลย
พอเถอะ เขาดู
ค่ะแล้วทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะเขาก็เหมือนกับต้องการเอาชนะด้วยแล้วมั้งที่เขาส่งรูปบนเตียงมาเย้ยอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย แค่ได้ผู้ชายคนนี้ไปก็ถือว่าแพ้แล้วล่ะ พูด ตรง ๆนะ
อืม
พี่ไม่รู้สึกว่าการได้ผู้ชายคนนี้ไปคือความ
ใช่
ความเป็นชัยชนะอะ
หนูงงตอนที่เขาอยากได้เขาเอาหน้าที่การงานมาล่อผู้ชายนะคะเอาใบใบตำแหน่งที่ว่าเขาเลื่อนเขาเรียกอะไรนะเวลาปรับตำแหน่งค่ะเขาจะมีเอกสารมาใช่ปะเขาก็เอามาโพสต์ลงแล้วเขาแท็กผู้ชายแท็กซื้อบ้านแท็กซื้อรถตอนนี้สามปีละเรื่องผ่านมาสามปีนะพี่
อืม
อืม
หนูยังไม่เห็นอะไรในชีวิตเขาดีขึ้นมาเลยที่เขาต้องการผู้ชายคนนี้ไปอ่ะ
อืม
<chuckles> ทั้งหมดพี่แค่ห่วงว่า แล้วผู้ชายเราก็ดันชอบผู้หญิงแบบนี้เนาะ
ใช่
<chuckles> ตอนเนี้ยปัญหาคือแค่นี้เลยอะ พี่ไม่สนใจผู้หญิงคนนั้นด้วย น้องจะแบบ "แปลกนะพี่นะ
แล้วหนู
เขาเอาใบนั้นใบนี้มา"
ค่ะ
พี่ว่าแปลกสุดตรงผู้ชายของเราก็ดูชอบเขาไง เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นคุณค่าที่คุณคู่ควร จงไปเจอกันกับสิ่ง
อืม
ใช่ใช่
นั้น อืม
อย่างพี่อ้อยว่าคุณค่าที่คู่ควร
ค่ะ
<chuckles>
เขาควรจะได้รับในสิ่งนี้ไป
เขาอยากได้ผู้ชายคนนี้ไปทุกอย่างเลยเขาทำทุกอย่าง
อืมก็ดีแล้วๆค่ะ
ค่ะ แล้วดันผู้ชายของเราก็ได้
ใช่
ดันเป็นของที่ดูแบบว่าเลือกอะไรก็ดูไม่ค่อยเป็น
ใช่แล้วทุกวันนี้เขาก็พยายามติดต่อหนูมานะพี่ติดต่อทางเพื่อนติดต่อทางน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางน้องทางเพื่อนอะไรก็ยังรู้จักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ขอเบอร์มาเรื่อย
นะ
ติดต่อมาเรื่อยแต่หนูก็ตัดขาดแล้ว
ค่ะ
พี่ก็จะบอกหนูว่าหนีไป
<chuckles>
<chuckles>
อันใดก็ตาม อย่าเสียเวลาไปแค้นผู้หญิงคนนั้นเลยไม่รู้สิ
เออ จ้ะแต่ก็
ค่ะ
คือบางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะดีก็ได้นะคะ ที่เขาทำให้เรามองเห็นภาพผู้ชายคนหนึ่งชัดขึ้น
ค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
แค่สงสัยก็ใช่แล้ว